ขยะของประเทศไทยปีละยี่สิบล้านตัน
ยี่สิบล้านตัน
พลาสติกอ่ะ สองถึงสามล้านแล้วนะ คนอาจจะมองเห็นว่ามันคือวัสดุที่แบบแม่งไม่มีการย่อยสลายอะไรอย่างเงี้ยความคงทนอ่ะถ้าเรามองกลับกันมันจะคงทนมากถ้าเราใช้มันให้ถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่าเออเราจะต้องคิดอะไรสักอย่างนึงแล้วพี่ก็ไปรวบรวมพลาสติกแถวบ้านที่ในห้องนะในบ้านอ่ะก็เออแล้วก็ไปละลายเตาอบขนมปังเพราะพี่ดูมาว่ามันใช้เตาอบได้ด้วยความร้อนประมาณนี้แหละสองร้อย
เดี๋ยวนะพี่หมายถึงไอ้
นี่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 
ไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากเอาพวกนี้ไปใส่เตาอบขนมปังอะครับ
ใช่
โอ้โห
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบองศาเอาสเก็ตปกติเป็นที่ตั้งพี่ก็ลองทำเลยอยู่ สี่ห้า เดือนน่ะค่อยๆเพิ่มปริมาณมันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้งข้อดีอย่างหนึ่งของพลาสติกก็คือว่ามันสามารถที่จะทำแล้วพังที่ตัด หลอมใหม่หลอมใหม่ทำผ้าหลอมใหม่อย่างเงี้ยประมาณห้าเดือน จนสุดท้ายแล้วเราได้ปริมาณที่มันพอเหมาะกับการเล่นแล้วอันนี้ก็คืออันตัวที่ทำแล้วสมบูรณ์และสีที่เราต้องการมากที่สุดเราขัดน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คือเวลาเราขัดไปแล้วเนี่ยมันจะมีเศษครับที่เขาเรียกว่าไมโครพลาสติกมันเป็นละอองที่มันอยู่บนอากาศก็ได้เข้าไปอยู่ในน้ำก็ได้ซึ่งอันนั้นน่ะพี่จะใช้ขั้นตอนนี้น้อยมาก
ที่ไปเสาะหาฝาขวดพวกนี้มาจากไหนฮะ
เราเริ่มจากดูในบ้านก่อนก็จะเก็บพวกนั้นแหละมาใช้ก็ไปร้านอาหารขวดนะพลาสติก เห็นก็ทิ้งกันพี่ก็ไปดิวร้านอาหารขายว่าเอางี้พี่ผมฝากหน่อยแยกฝานี่มาให้ผมเดี๋ยวผมซื้อ ตอนนี้เราที่เพจเนี่ยได้ดิวกับเอ่อเขาเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนที่ระนองก็จะใช้ใช้คนในชุมชนนั่นแหละในการเอาขยะมาคัดแยกขยะแยกสีล้างจนสะอาดแล้วก็แล้วก็ส่งมาให้เรามันจะมีคนสั่งให้พี่ทำสเก็ตเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีข้อแม้บางอย่างเช่นให้ส่งฝามาเพราะว่าพี่รู้สึกว่าของมันควรจะมีคุณค่ากับคนที่ ได้รับกลับไปคุณได้มีส่วนร่วมกับสเก็ตแผ่นนี้นะเอาไปคุณก็ไม่อยากทิ้ง
อ๋อ นี่เราเอาขยะพลาสติกกลับมาใช้นะฮะถือเป็นการรีไซเคิล เรียกว่า upcycle ดีกว่าเพราะมันเพิ่มมูลค่าด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
นอกจากนั้นก็คือยังช่วยลดขยะเรื่องที่เราต้องไปฝังกลบก็คือเป็นการแบบเฮ้ยดูแลขยะโดยรวมในภาพรวมเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยฮะก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยลดการเกิดภาวะเรือนกระจก